วันนี้จะพามา รีวิวรถนะครับ สี่ประตูตัวรองท็อปนะครับ หนึ่งจุดเก้า ZP นะครับ สีขาวมุกนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ ราคาตัวนี้นะครับอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ แบบนี้เลยครับ เดี๋ยวมาชมครับว่ามีอุปกรณ์ติดอะไรบ้างครับ จากด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นเริ่มจากด้านหน้าก็จะมีไฟหน้านะครับ จะเป็น แอล อี ดี นะครับ พร้อม Daylight ในโคมนะครับ แอล อี ดี นี้ปรับสูงต่ำได้นะครับ ที่กันชนหน้าก็จะมีไฟเลี้ยวนะครับ ไฟตัดหมอก ซึ่งตัวเกรดนี้จะให้เป็น แอล อี ดี พร้อมเลยครับ กระจังหน้านะครับก็เป็นโครเมียมนะครับ ออกแบบใหม่หมดนะครับสัญลักษณ์ ISUZU นะครับ มาดูครับด้านข้างนะครับ มีอะไรบ้างครับ ก็เริ่มตั้งแต่ด้านบนก็เป็นเสาอากาศด้านบนนะครับ นะครับ ถัดมาก็จะเป็น ที่ปัดน้ำฝนนะครับ แบบ built-in นะครับ จากโรงงานเลยนะครับ สัญลักษณ์ Highlander นะครับ โป่งล้อใหญ่นะครับ รุ่นนี้พิเศษนะครับ เป็นแม็กขอบสิบแปดนะครับ two-tone นะครับ พร้อมยาง Bridgestone นะครับ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ ตัวนี้พร้อมจากโรงงานเลยครับ กระจกข้างนะครับ เป็นตัด two-tone นะครับ สีขาวมุกสลับดำพร้อมกับไฟ แอล อี ดี นะครับ เห็นได้ชัดนะครับ ตัวนี้ครับ รุ่นนี้นะครับพิเศษก็คือเมื่อท่านล็อกรถนะครับ เปิดรถเนี่ยเจ้าของรถไม่ต้องไม่ต้องใช้กุญแจก็ได้ครับ แค่ปรับปุ่ม ก็เปิดรถได้นะครับ เนี่ยครับ ครับเนี่ยครับปุ่มนี้ครับ สำหรับเจ้าของเท่านั้นนะครับ ด้านข้างนะครับ มาดูตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคัสซีใหม่นะครับ ใหญ่กว่าเดิมนะครับผม นะครับ แบบนี้เลยครับ แม็กขอบสิบแปดนะครับ พร้อมยาง Bridgestone นะครับ มาดูด้านท้ายกันนะครับ ว่ามีอะไรพิเศษนะครับ ก็จะมีนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟท้ายนะครับ แอล อี ดี นะครับ เป็นสองชุดนะครับ แบบนี้เลยครับ ตกแต่งก็คือมีแม็กไลเนอร์พร้อมให้นะครับ ฝาท้ายหลังนะครับก็จะมีมือจับโครเมียมนะครับ ก็จะมีพร้อมกล้องหลังแบบ built-in นะครับ ตัวรองท็อปนี้ก็จะมีสัญลักษณ์นะครับ ZP นะครับ ที่ฝาท้ายนะครับ อันนี้เป็นไฟท้ายนะครับ นี้เลย เดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ภายในนะครับถ้าเปิดออกมาปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นแผงข้างฮะจะเป็นแผงข้างหนังนะครับ นะครับแล้วจะมีเซ็นกระจกไฟฟ้านะครับ เบาะหนังนะครับผม แบบนี้เลยครับจากโรงงานนะครับที่พิงศีรษะตอนกลางนะครับ ก็จะมีที่วางแขนนะครับนี่ครับที่วางแขนนะครับมีวาง มีที่วางแก้วสองที่นะครับแล้วก็จะมีช่องแอร์นะครับมีสองช่องนะครับ แล้วก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับพร้อมเลยครับแบบนี้เลยครับ เดี๋ยวมาดูด้านหน้านะครับ ดูภายในนะครับแผงข้างนะครับก็จะเป็นชุดควบคุมนะครับพร้อมเลยครับกระจกไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ก็เป็นพับไฟฟ้าปรับบานข้างไฟฟ้านะครับ ส่วนเบาะนะครับตัวนี้ก็เป็นเบาะหนังนะครับ พิเศษตัวนี้จะเป็นเบาะ คนนั่งนะครับเป็นปรับไฟฟ้านะครับ นะครับปรับสูงต่ำได้นะครับ เลื่อนได้นะครับแบบนี้เลยครับ หรือว่าคนนั่งจะ ตั้งไปก็จะเอนได้ฮะกลับได้นะครับแบบนี้ครับ เบาะจะเป็นออกสปอร์ตนะครับโอบกระชับนั่งสบายนะครับ นะครับ เดี๋ยวดูภายในนะครับ ภายในนะครับพวงมาลัยนะครับเน้นที่พวงมาลัยก็คือตัวนี้หุ้มหนังแท้นะครับสีดำนะครับ พร้อมตะเข็บสีบอลนะครับตัดกันสวยงามนะครับ มัลติฟังก์ชันด้านซ้ายนะครับ ด้านขวาจะเป็น ชุดควบคุม cruise control นะครับ เรือนไมล์นะครับตัวนี้จะเป็น เอ่อ เอ็ม ไอ ดี นะครับมาตรวัดนะครับ นะครับจะมีวัดรอบ มีความเร็วนะครับแล้วก็มี เกจวัดต่างๆนะครับไมล์ดิจิตอลในตัวนะครับพร้อมเลยนะครับแบบนี้ครับ ตัวนี้นะครับ เครื่องเสียงนะครับจะเป็นจอ นะครับ เก้านิ้วนะครับ พร้อม Navigator นะครับจากโรงงานเฉพาะรุ่น ZP ขึ้นไปนะครับ แอร์นะครับแอร์จะเป็นชุด Piano Black นะครับแบบนี้ครับ ปรับอุณหภูมิซ้ายขวาได้ครับด้านซ้ายตั้งอุณหภูมิได้ด้านขวาตั้งอุณหภูมิได้นะครับพร้อมเลยนะครับ เกียร์อัตโนมัตินะครับหก speed นะครับ มีสัญลักษณ์บอกเกียร์นะครับ P R N แล้วก็ D นะครับ แล้วท่านสามารถ ขับแบบเกียร์ธรรมดาก็ได้นะครับเพียงแต่ เลื่อนมาที่เกียร์ D แล้วก็ตบด้านซ้ายนะครับ ฮะก็จะมีบอกที่เกียร์หนึ่งที่หน้าปัดนะครับ เกียร์หนึ่งแล้วก็สามารถบวกได้เกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่เกียร์ห้าเกียร์หกนะครับ สามารถปรับได้ครับถ้าอยากจะเล่นเออลูกเล่นสะดวกสบายนะครับแบบนี้เลยครับ ครับแบบนี้ครับ ความสะดวกสบายต่อไปนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ครับ นี่ครับ ที่ม่านบังแดดบนนะครับ ก็จะมีนะครับ มีไฟ ส่องนะครับ พร้อมเลยครับส่องกระจก แบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับความปลอดภัยนะครับ จะมี เอ บี เอส พร้อม อี บี ดี จากโรงงาน มี Airbag คู่นะครับ ซ้ายขวานะครับ ครับผม ด้านข้างนะครับจะเป็นนี่ครับ อันนี้เป็นปุ่มปรับไฟหน้า แอล อี ดี ครับ สูงต่ำได้นะครับ นี่ อันนี้เป็นชุดควบคุม Auto Start Stop นะครับ ตัวนี้พร้อมเลยนะครับ แบบนี้ครับจากโรงงานนะครับ มือจับนะครับ พิเศษก็จะมีด้านนี้ครับ ซ้ายขวา นะครับ ด้านหลังก็จะมีคู่อีกครับ แล้วก็จะมีด้านบนโน่นครับ ครบเลยครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ ZP เกียร์ออโต้สีขาวมุกนะครับ ราคาที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ เป็นเจ้าของง่ายๆนะครับ ดาวเริ่มต้นที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ท่านสามารถติดต่อ Facebook YouTube สมนึก ISUZU ออนไลน์ หรือเบอร์มือถือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า แปด หก เจ็ด แปด หนึ่ง ครับ ขอบพระคุณมากครับที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ